ໂອ້ ພີ່ນ້ອງເນາະ ກ່ອນອື່ນກໍຂໍກາບສະບາຍດີເດີ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ກາບສະຫວັດດີພີ່ນ້ອງທາງຝັ່ງໄທເບິດທຸກໆທ່ານເນາະ ບໍ່ວ່າຊິເປັນພາຍໃນປະເທດຫຼືຢູ່ຕ່າງປະເທດກໍໄດ້ ທາງບ່າວນະກໍຂໍຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງບ່າວນະຄືເກົ່າພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ມາມື້ນີ້ທາງບ່າວນະກໍຊິໄດ້ພາພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງມາເລາະເບິ່ງເລາະຊົມທາງບ້ານນ້ອງແພວພີ່ນ້ອງເນາະ. ຕອນນີ້ກໍແລ້ວເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວເນາະ ເຮືອນເພິ່ນນີ້ ຊິໄດ້ພາພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເຂົ້າໄປຮັບເບິ່ງຮັບຊົມໃກ້ໆພີ່ນ້ອງເນາະ. ທາງຫ້ອງຄົວເພິ່ນກໍຄືແອ້ມແລ້ວອ່ອງຕ່ອງຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຕອນນີ້ກໍຊິໄດ້ເຂົ້າໄປເບິ່ງ ພາພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເຂົ້າໄປຮັບເບິ່ງຮັບຊົມນຳກັນພີ່ນ້ອງເນາະ ໃກ້ໆເພິ່ນແຫຼະເນາະ. ຄືງຽບແທ້ເນາະ ມາມື້ນີ້. ໂອ້ ສະບາຍດີນ້ອງນາງນ້ອຍ ສະບາຍດີລູກຫຼ້າ. ສະບາຍດີ ກິນຫຍັງອັນນີ້?
ທຸຍາໄດ້ລູກ.
ກຳລັງກິນເຝີ.
ເຂົ້າປຸ້ນ.
ເຂົ້າປຸ້ນບໍ່? ເຂົ້າປຸ້ນແຫ້ງ.
ສະບາຍດີຕິ.
ໂດຍ ສະບາຍດີທັງແມ່ເພິ່ນເນາະ ແມ່ນ້ອງແພວ.
ໂອ້ຍ.
ພໍ່ນ້ອງແພວເນາະ.
ມັນບໍ່ເຢັນທ້ອງມຶງບໍ່?
ຜູ້ຫຍັງນີ້ ນອນເປັນໄຂ້ບໍ່?
ໄຂ້.
ເອົ້າ.
ສອງສາມມື້
ແລ້ວ. ສາມມື້ບໍ່ໄດ້ກິນເຂົ້າ ສາມມື້ນີ້.
ອໍ ເນາະ.
ກິນເຂົ້າຈັກດີເລີຍ.
ສາມມື້ບໍ່ໄດ້ກິນເຂົ້າຈັກມື້. ເອົ້າ ກິນແດ່ໄດ້ຫຳເນາະ ເພາະວ່າກະເພາະຂຶ້ນໄດ້ ກິນເຂົ້າຄຳສອງຄຳກໍຍັງດີເນາະ ເພາະວ່າຈະໄດ້ກິນຢາ. ໄຂ້ໄດ້ສາມມື້ເລີຍ.
ສາມມື້ເລີຍ.
ໄດ້ກິນຫືດກິນຢາຢູ່.
ກິນຢູ່ມື້ເຊົ້ານີ້ ກິນແຕ່ຢາ.
ໂອ້.
ກິນແຕ່ຢາ ບໍ່ກິນເຂົ້າ. ໂອ້ ມັນກໍແພ້.
ເປັນຫຍັງເນາະ ຊ່ວງນີ້ຄືມີແຕ່ຜູ້ໄຂ້ເນາະ.
ຈ້ະ.
ນອນກາງມຸ້ງ.
ແຕ່ເກົ່າມັນບໍ່ໄດ້ຢູ່ດອກ ມັນໄປແລ້ວ.
ນອນກາງມຸ້ງຢູ່ບໍ່ນອນ?
ກາງ.
ໂອ້ ຕັ້ງຊິເປັນເນາະ.
ມັນຕິດມາແຕ່ພຸ້ນນະ.
ຕິດກັນໄດ້ໄຂ້ນີ້ເນາະ.
ຕິດກັນ.
ຢູ່ຮ່ວມກັນຢາກຕິດໂລດ ຊາສັງເກດບ້ານນ້ອງແດງເດ້ ເກືອບທຸກຄົນເລີຍລາວກໍໄດ້ ກໍມາມື້
ຕິດມາແຕ່ພຸ້ນແລ້ວນີ້ກໍ
ແຕ່ວ່າແວະມາຢ້ຽມເພິ່ນກໍເລີຍຟື້ນເບິດໄດ້ບັດນີ້ເນາະ ກໍໄຄແດ່ແຫຼະ.
ໄຄແດ່ແລ້ວເຂົາ.
ດຳໄຮ່ດຳນາໄດ້ແລ້ວເດ້ວ່າ ມາມື້ກ່ອນນັ້ນນອນແບບບໍ່ຕີງເລີຍນ້ອງແດງເພິ່ນ. ໂອ້ ຫ້ອງຄົວແລ້ວຄັກບັດນີ້ເນາະ.
ແລ້ວ.
ໃສ່ຕາຂ່າຍຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ ເບິ່ງກ່ອນເດີ ລໍເບິ່ງກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ພາຍໃນເທິງເຮືອນ ລົງມາຫາຫ້ອງຄົວພໍດີເລີຍເນາະ ແບບສະບາຍເລີຍ. ນີ້ທັງຫ້ອງນອນນ້ອງແພວບໍ່ທາງນີ້?
ແມ່ນ.
ໃສ່ບານຮຽບຮ້ອຍເນາະ.
ຫ້ອງນອນນ້ອງແພວກັບນ້ອງພຸ້ນ.
ຕາມທາງ
ເຊົາແລ້ວບາດນີ້ເນາະ.
ຂຶ້ນກໍ
ເຊົາແລ້ວ ເຈັບເອິກເຈົ້ານະເນາະ.
เซาคักแล้วบ่
โอ้ยบ่คัก บ่มัน
เพราะ
ขึ้นมามันก็ขึ้นมันเป็นช่วงมัน
โอ้
กินหลายอย่างเนาะเขาให้คารับ
กินเบิดแล้วยาบัดนี้
เออยากำลัง
โอ้ ว่าแล้วก็มันดีนำช่วงกินยาเนาะเวลาเบิดยามันก็อยากขึ้นอีกว่าซั่น
มัน โอ้เขาก็ได้คลำหลายกับโอ้ย
เมื่อยเดะเนาะ
เอ้ากินได้แต่ปลาจะกี่ปลาอย่างปลาเฉพาะปลา
<laughs> แม่นแหละ
ปลากับปลาเนี่ยนะ กลายเป็นคลำหมดเลยบ่ได้กินหยังเลย
โดย โอ้คลำหลายเนาะ
โอ้ยมันก็
<laughs>
ต้องพิษแล้วเนาะใครจะจำได้
ผิดแหละ เด้ได้วางนอนเย็นแล้วก็ไข้นี่แหละบัดนี้เนาะเมื่อก่อนลงมานอนอยู่เตียงตาราง
แม่
แล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วเด้ทางเฮือนนี่ไวอีหลีทางสร้างเพิ่นบ่ได้มาหลายมื้อแล้วเฮาก็ได้ คือสิแล้วแต่ มื้อ นั่นพุ่นแหละเนาะเบิ่งนี่ ขอส่องเบิ่งทางห้องครัวเพิ่น
นอนอ้ายตัวนอก
งามเนาะ นี่สิเป็นตู้ถ้วยตู้บวงเด้นี่เนาะ ไว้กับข้าวกับปลาเพิ่นในเบิ่งนี้ โอ้สะอาดดีเนาะ ก็ทาง FC เพิ่นก็ชื่นชมได้ทางครอบครัวแม่น้องแพรวนี่ สวยงามสะอาดเพิ่นนะ เมี้ยนจัดแจงเป็นระเบียบดีเนาะ ก็คือเห็นน่ะพี่น้องก็สะอาดเนาะอันนี้ก็ ชื่นชมเพิ่นคือกัน
เบิ่งข้าแท้
<laughs>
เบิ่งเจ้า
งามอีหลีเบิ่งหยังเบิ่งนะบ่าวบ่อะซื้อนมไหม ซื้อนมมาถูดูหะเฮ็ดในอ่าวถูดู ตะกร้าเพิ่นก็สิเลาะเลียบไปข้างห้องครัวเพิ่นแหละเนาะโอ้ไปหาห้องน้ำ ก็บ่ใกล้บ่ไกลพี่น้องเอ้ย ห้องน้ำก็งามอ่องตองอยู่ บ่ได้มา 4-5 มื้อมาบัดนี้ใส่ตะข่ายทางห้องครัว เนาะ พี่น้องเนาะคือเห็นเลยพี่น้องเอ้ย แต่ละอย่างแต่ละแนวสวยงาม พอดีพองาม แต่ทางครอบครัวเพิ่นนี่ก็เป็นคน ดุมันแน่ ผู้น้องแพรเพิ่นก็ เฮ็ดปีสังบ่ได้อยู่บ่ได้เซาเนาะ สบายดีน้องแพรว ขุดหนานพัก โอ้โดยเพิ่นนะโดยออกเด้นี่เนาะ เบิ่งจกซับน้องเด้อ
ยับออกได้ล่ะ
ขุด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  เดี๋ยวมีรางวัลให้ โอ้เพิ่นนี่ปลูกผักนั่นบ่สิปลูกผักบุ้งบ่นี่
บงผักบัว
โดยเนาะทาง
ผักหอม
แม่เพิ่นว่าสิปลูกผักบัวแน่ผักหอมแน่ เจ็บตีนอูก็อูเหยียบน้ำบ่เหยียบหยัง
เด็กห้อยประกาศห้อยคืนนี้
โอ้ไปก้านหอย
เด็กห้อยเพิ่นได้ปลูกนะ พูดกล้องนะ
เบิ่งหอยทั้งน้องแพรไปก้านกันได้หลายบ่ เก่งอีหลีแถวนี้ดุหาอยู่หากิน ดุเฮ็ดสวนครัวอีก ไส โอ้โตได้หลายอีหลีนี่เต็มกระแปงใหญ่เลยนี่เนาะ หอยเชอรี่เด้อนี่ บ่นาง หอยเชอรี่บ่ เจ้าก็ไปนำเอื้อยบ่ เจ้าก็ไปนำเอื้อยเจ้าบ่ บ่ได้ไป น้องแพรไปคนเดียว แข็งแท้ขี้ดินกันเนาะ มันอยากเป็นดินโพนนี่เด้นี่
ดินตีนโพน
ดินตีนโพน <laughs> อ้าวขุดขุดขุดใครอยู่มันบ่แดดน้องแพรเว้ย โอ้เพิ่นก็จักเวียกจักงานเนาะ ซับซอยแม่เพิ่นเน้นตามเบิ่งเนาะ จกบ่จกใหม่เนาะยังบ่เข้า
ยังบ่มีคน
แม่นยังบ่มีคม สิหว่านผักพี่น้องเอ้ย น้องแพรเพิ่นก็ เฮ็ด นานผักเพิ่น ทางน้องเพิ่นก็เสียที่แต่ พูดบ่ได้ ปากบ่เป็นพี่น้องเอ้ยเนาะ
ตะนางแล้วบ่เป็นตา
โอ้
สิเก้ว่าสิอาศัยตะนางได้ว่าบัดแล้วมันหยุดหมดแล้ว มันหลายปีแล้ว
คันนั่นก็ซื้อตาข่ายลวดฮะมาอ้อมมันจั่งถาวรเป็นแบ้เป็นหยังเข้าบ่ได้เนาะ ก็ทางแม่เพิ่นก็เว้ามาอาจสิบ่ได้ยินเสียงพี่น้องเอ้ย ก็เลาว่าทาง หัว แล้วนี่ย้านแต่ไก่เข้ามาซะแล้วว่าเพราะว่าตานางบ่มี ไก่ก็บ่ได้หลายโตดอกเนาะ ไก่สองโตมื้อนั้นน้องแพรเพิ่นบอก เออสับละเอียดคักเนาะ รางวัลนะรางวัลค่าดุมันนะรางวัล ไปซื้อน้ำกินเมื่อยขุดเนาะ
เด้อ
ขยันแบบนี้ก็เป็นตาฮักเด้นี่ <laughs> ขยันเยี่ยมเลยนี่สุดยอดนี่ น้องกับวนเอื้อยอยู่โอ้เพิ่นนี่ <laughs> มาพี่นางดูอะ ออกมาพี่ไว้ จังได๋เอื้อยพาไปซื้อขนมนะฮะไว้ เอื้อยเฮ็ดนานพักแล้วนี่เอื้อยยังเมื่อยไปซื้อน้ำมากินเด้อ มาพี่ไว้ยับมาไกลเอื้อยพี่ไว้ น้องแพรเฮ็ดเบิดคูนานบ่นำนี่ โอ้ได้ซองนานเลยเนาะ ดินเพิ่นก็อยากแข็งแน่เด้ ซับก็สิยากแน่จักหน่อยพี่น้องเอ้ยเนาะ ໂອ້ ຕົ້ນຄໍ້ເພິ່ນນີ້ກໍຫາກໍເປັນດອກເດ້ນີ້ ຊິເປັນໝາກ. ມັນກໍເປັນແຕ່ລະປີ ມັນກໍເປັນໃຫ້ຢູ່ບໍ່ແມ່?
ເປັນກໍບໍ່ດົກ.
ໂອ້ ນ້ອງແພວເປັນຄົນຂະຫຍັນພີ່ນ້ອງເອີຍ. <laughs> ສູ້ໆ ສູ້ໆ ເຮັດໄປເລື້ອຍໆ ເມື່ອຍກໍເຊົາເນາະ. ບໍ່ ທາງບ້ານເຈົ້າຢາກສະອາດແດ່ເນາະ ແປນແດ່ທາງບ້ານເຈົ້າໄດ໋ ເປັນສະຖານທີ່ເປັນຫຍັງກໍລຽບຮ້ອຍເນາະ ໜ້າຢູ່ນະ ໜ້າຢູ່ ມີຮົ່ມໄມ້ຮົ່ມຫຍັງເຢັນດີ ກໍຖືວ່າແບບ ໂອ້ ຢູ່ແບບສະບາຍພີ່ນ້ອງເນາະ ສວຍງາມ ເປັນລະບຽບຮຽບຮ້ອຍດີເນາະ. ທັງຫ້ອງນ້ຳຫ້ອງໃນ. <laughs> ເມື່ອຍ ເມື່ອຍກໍພັກນາງເອີຍເນາະ ເຫື່ອແຕກນະຮະ. ຢ້ຽມ ຢ້ຽມ ຮຽນເຮັດໄປຫັ້ນແຫຼະ ໃຫຍ່ແລ້ວ. ເພິ່ນກໍເປັນຄົນດຸຢູ່ເດ້ ບໍ່ທຳມະດາເນາະ. ແຕ່ເກົ່າເພິ່ນກໍເຮັດວຽກຊ່ອຍຢູ່ບໍ່ແມ່?
ຊ່ອຍ. ໂອ້ ຊ່ວງແບບນີ້ແຫຼະ ຊ່ວງເພິ່ນມາຊ່ອຍກໍມາຊ່ອຍ.
ອີງຕາມອາລົມວ່າຊັ້ນ.
ແມ່ນ.
ເຮົາກໍບໍ່ຈັກຄວາມເວົ້ານຳເພິ່ນເນາະ.
ແມ່ນ.
ເອີ ຊິແລ້ວແລ້ວເດ້ນີ້ ຈັກໜ້ອຍກໍແລ້ວ ນ້ອງແພວເອີຍ ສັບໄປເລື້ອຍໆ.
ສັບໃໝ່ ໄປຕີມັນ ຕີມັນເລີຍ.
ອັນນີ້ນີ້ຊິຫວ່ານຜັກບົ້ງໃສ່ນີ້ກໍໄດ້ກິນງ່າຍໄດ້ງາມເດ້ຜັກບົ້ງ. ໃຄຢູ່ໜອງນ້ຳໃກ້ເນາະ.
ແມ່ນ.
ຫິ້ວມາຫວດມາຫົດເອົາ. ພີ້ໜອງນ້ຳເພິ່ນກໍ
ຕ້ອງໄດ້ໃສ່ຂີ້ແກບ
ໃສ່ຂີ້ແກບປົກບໍ່? ໂອ້ ເຫຼັກ ລະວັງເຈົ້າຢຽບອີກເດີ. ຢຽບເຫຼັກວ່າຊັ້ນເນາະ ສັບເຫຼັກ. <laughs> ໂອ້ຍ ອ້າຍກໍວ່າບໍ່ຈັກຄວາມຊິເວົ້ານຳເຈົ້າເນາະ. <laughs> ເພິ່ນກໍສຸດແຕ່ຢາກເວົ້ານຳ. <laughs> ເມື່ອຍແລ້ວຕິ? ກິນເຂົ້າເຊົ້າແລ້ວມື້ນີ້. ຕອນນີ້ກໍ ໂອ້ຍ ຢາກວ່າສວຍຊິນັ້ນແລ້ວເດ້ນີ້. ຍັງບໍ່ໄດ້ກິນເຂົ້າທ່ຽງບໍ່ແມ່?
ຍັງ ຍັງແກງໜໍ່ໄມ້.
ໂອ້ ຍັງແກງໜໍ່ໄມ້ຢູ່. ຊິແລ້ວແລ້ວນ້ອງແພວເນາະ ເຮັດໜານຜັກ. ມື້ຄືນນີ້ເພິ່ນໄປກ້ານຫອຍຕິ?
ໄປກ້ານຫອຍ.
ໄປກັບໃຜ?
ໄປຄົນດຽວ ມັນໄກໆ.
ໂອ້
ເດືອນແຈ້ງ.
ບໍ່ຢ້ານບໍ່?
ແມ່ຂ້ອຍເຫັນຢູ່ນີ້.
ໂອ້ ຍ່ຽງເຫັນເລີຍ.
ແຕ່ເກົ່າໄປກັບນ້ອງ.
ໂອ້ ໃຫຍ່ເລີຍ. ເອີ ໝາກຫອຍໃຫຍ່ ຫອຍໃຫຍ່ເພິ່ນນະເນາະ ເພິ່ນຊີ້ບອກຢູ່ໃນຄຸຫັ້ນແຫຼະ ເພິ່ນໄດ້ເນາະ. ເຄີຍໄປກ້ານເລື້ອຍບໍ່? ກ້ານໃນໜອງນີ້. ໂອ້
ຝຣັ່ງ
นี่น้อง
หนองบัวนี่ละวะ
ลุกแล้วลูก ลุกมานั่ง
น้องบัวนี่
เจ้าบ่ย้านบ่มันมืดมืดบ่ย้านบ่
มานั่งก่อนแล้วลูก
บ่ย้าน โอ้
เออเออ
ไปผู้เดียว สองคน ไปกับน้องบ่โอ้ ไปสองคนว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็เพิ่นก็ไปเยี่ยงหอยพี่น้องเนาะไปก้านเอาหอย ไปจับหอยพุ่นแหละหนองพุ่นแหละทั้ง พุ่นแหละเนาะก็บ่ไกลปานใดพี่น้องเอ้ย ถามเพิ่นว่าย้านบ่เพิ่นว่าบ่ย้านเนาะ หมาเจ้าบ่ อ้าวได้มาแต่ไสหมาตัวเดียว ขอเขาเจ้ามาเลี้ยงบ่แม่
โดย
แม่เพิ่นก็เว้าไกลบ่ได้ยินพี่น้องเนาะ <laughs> แม่เพิ่นก็เป็นผู้อธิบายนำ มื้อนี้มาเบิ่งน้องแพรออกกำลังกายเด้มื้อนี้
บัวก็เน่ามาแล้ว
เน่าบ่ได้ติ
เน่ามาแล้ว
ปลูกบ่ทันนั่นซ้ำเนาะ ซื้อมา เอาบ่ผักนะซื้อเขาเจ้ามาปลูก
เขาซื้อมาให้แล้วเขาบ่เวียงกับบ่พามีซื้อมาให้แล้ว
โอ้ ก็ทีมงานยูทูบเบอร์เอาซื้อมาให้เพิ่นปลูกเนาะ
โดย
อะสิแล้วเลยได้ยังน้อยเดียว เบิ่งซับตีนได้นางเอ้ย <laughs> เพิ่นก็ว่าเนาะ <laughs> เมื่อย เมื่อยก็พักเนาะมันบ่แดดอยู่ พี่น้องเอ้ยเนาะสวนเพิ่นย้านแต่ไก่สะคือว่าแหละเพราะว่า มันบ่มีตาข่ายใส่
ตะนางตะคายมันเพแล้ว
แต่
แบบมันเป็นตะข่ายยางแล้วมันยุดเข้ามันหลายปี้แล้ว
โอ มันเก่าแล้วเนาะ
แม่นแต่กี้เอ้ยก็บ่พึ่งเบิ่งบ่พึ่งเบิ่งเมื่อวานเนี่ยโอ้ยบ่เป็นตาแล้วว่ะ
ใส่แพแยงและอ้อม
เพราะแห้ง
เออมีแค่แย่งงามเนาะ
แม่นมันก็
น้องเจ้า
กันทั้งไก่ทั้งแบ้แหละ
แม่ เวลาเราบ่อยู่เนาะ
นี่แล้วแหละบัดนี้ <laughs> เมื่อย
พักผ่อนก่อน
ไปซื้อน้ำเย็นกิน
บ่ได้
เจ็บตีนเพิ่นน่ะ
เหยียบหอย
เหยียบกาบหอยเนาะ
แม่
บ่ได้ถือเกิบบ่เจ้าบ่ได้ถือเกิบบ่คืน
ลงน้ำได้บ่ได้ถือเกิบแล้ว
โอ้ ปลดเกิบ
นี่มันสิได้เท่าใดนี่ลูกเอ้ยนี่
โอ้เน่าเบิดเนาะผักอะเนาะ
เน่าหมด
ยังบ่นั่นดอกอันนี้บ่พอนานดอกแม่
บ่พอเนาะ
ได้ครึ่งหนึงปานนั้นแหละบ่ครึ่งซ้ำบ่จัก
เฮาบ่ซื้อใช้ใหม่อีก
ผักบุ้งผักนั่นหว่านใช้ง่ายอยู่ผักบุ้ง
แม่น
ถ้าในเรือนก็หว่านผักบุ้งโอ้งามไว
อย่าไปเฮ็ดของแม่ เบิ่งเบิ่งเบิ่งหาถุงยางมาใส่นี่
โอ้เหือเพิ่นไหล <laughs> กินได้ก็ไปซื้อแนวเย็นกิน ซื้อแนวเย็นมากิน
ປູກໝາກແຕງກັບໝາກຖົ່ວ.
ปลูกหมากแตงหมากถั่วนั้น
แม่น
ปวกบ่กัดบ่เนาะ
จังละ
เป็นโพนแท้
ดินโพนเลย
มีปวกด้วยโพน
นี่
ไก่สะกินอยู่
เออมา
แกงหน่อไม้อันนี้บ่กอใกล้ๆนี่
แม่นโดยไปเอานะลูกไปเอาโอพูดได้ลูก้เอาโอพูดให้แม่เนี่ยเก็บไว้ในถ้วยลูกค่ะ
โอ
ถ้วยลูกในตังหันเอามาโอหันละมา
นอนหลับดีบ่ห้องใหม่นี่แถว
นอนจนลืมตื่นเลยนอนมือแรก
ได้ห้องคักติ
แม่น
มันมืดติบัดนี้เนาะ
มันมืดเด้
แอมคัก ทางบ้านเพิ่นนี่ก็ ลมพัดดีเนาะเพราะว่ามันโล่งพี่น้องเนาะทางข้างทาง น้องแพรวมื้อนี้กินข้าวเที่ยงนะ กินเลย กิน โอ้เหือเพิ่นออกเบิ่งแหน่ <laughs> ฮ้อนบ่ <laughs> กันแดดนี่แฮงบ่เว้าเลยกันแดดนี่ เหือเพิ่นเต็มหน้าผากอยู่พี่น้องเนาะ เพิ่นขุดนานผักพี่น้องเอ้ย ทั้งแม่เพิ่นก็เป็นผู้ปอกหัวผักเนาะสิได้เอาไปปลูก น้องแพรเราว่าเจ็บตีนแฮงเนาะ ใช้ยาแล้วบ่ เลือดบ่ออกบ่คืนนี่ บ่ออก นานผักเจ้าไก่นี่สิสะนี่ ไก่สิมาสะนี่ไก่สองตัวนี่ บ่มีซุ่มขังไว้เนาะ รถเพ่บ่มันยังคือจอดไว้สิบ่ ขี่ได้บ่ยังขี่อยู่ มื้อนี้น้องแพรวเพิ่น เฮ็ดนานผักเพื่ออะไรไข่ย่อย <laughs> เพิ่นว่าเหือเพิ่นว่าซั่นออก เออย่อยเลยติ จังซั่นจ้ายก็สิได้ขอตัวกลับเด้อนางเด้อ โดยสบายดี อยู่ดีมีแฮงเนาะ มาเห็นน้องเพิ่นแบบสดใสที่ก็ไข้แน่บ่ได้เป็นไข้เป็นหนาวเลยบ๊ายบาย ไปพ้อกันในคลิปหน้าเนาะ โอเค ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง ถ้าบ่นะว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆเด้อเนาะ มาเยี่ยมยามทางครอบครัวน้องแพรวมื้อนี้พี่น้องเลยเนาะ